keyword ที่ง่ายที่สุดนั่นก็คือการมาสร้างลูกตาคน ให้เขาติดตามคุณให้เขาเห็นคุณได้บ่อยได้ง่าย มันอยู่ในออนไลน์ นะมันอยู่ในออนไลน์ นี่ง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่าในออนไลน์เนี่ยทุกคนสร้างปฏิสัมพันธ์ สร้างการเชื่อมโยงสร้างความเชื่อมโยงได้ง่ายที่สุด นะคะสร้างความเชื่อมโยงได้ง่ายที่สุดอย่างไลฟ์เนี่ยนะคะไลฟ์หนึ่งครั้งเนี่ย มันเท่ากับ อะไรคะมันเท่ากับเป็น record มัน rerun อยู่ตลอดเวลา มันไม่หายไปไหนอะนอกจากคุณลบ ครูอัลฟ่าก็เคยพูดเรื่องนี้แล้วมันไม่เคยหายไปจากไหน ถ้าคุณไม่ลบ เข้าใจไหมถ้าคุณลบอะก็อีกเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเมื่อไหร่คุณอย่างไลฟ์อย่างเงี้ยนะคะมันง่าย